ขอเสียงปรบมือต้อนรับสองทีมผู้ท้าชิง ABU Robot Contest 2014
และนี่นะครับผมก็คือ 2 ทีมผู้ท้าชิงนะครับ ในการแข่งขันชิงชนะเลิศ ABU เอเชียแปซิฟิกนะครับผมซึ่งจะเกิดขึ้นนะครับในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้
ค่ะ
ทั้งสองทีมตอนนี้พร้อมแล้ว เราเริ่มต้นจากทีมสีแดงก่อนนะครับ
ค่ะ ทีมสีแดง
ทีมสีแดงของเรานะครับ ได้แก่ทีม ลูกเจ้าแม่คลองประปาดีเอเลสมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ขณะที่ทีมน้ำเงินนะคะหอยหลอดวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม
ซึ่งการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับทุกท่านครับ เราจะเอาชนะแบบ 2 ใน 3 นะครับ
ถูกต้องค่ะ
แบบ 2 ใน 3 นะครับ ตอนนี้สีแดงลูกเจ้าแม่คลองประปา และน้ำเงินหอยหลอดเตรียมพร้อมในการ set up 1 นาทีครับ
ถ้ามองจากมุมของเรานะครับ ถ้าจะคัดเลือกใครเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันระดับนานาชาติสองทีมนี้ใครก็ได้ครับ สมศักดิ์ศรีมากๆครับ
ใช่ครับ เพราะว่าทั้งสองทีมนะครับ ถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมานะครับ เขาสามารถทำชาบาชได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดย้อนไปดูสถิติที่ผ่านมานะครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปาเนี่ย ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เขาต้องทุ่มเทเต็มที่นะครับ เพราะว่า 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยให้แชมป์กับใครเลยนะครับ ในส่วนของลูก ทีมหอยหลอดนะครับ เคยเป็นแชมป์ ABU ประเทศไทย 2 สมัยนะครับคือปี 2004 และ 2006 นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ถือว่าสำคัญกับหอยหลอดที่จะทวงแชมป์คืนมาจากทีมลูกเจ้าแม่คลองประปานะครับ ถ้าดูจากสถิติการทำชาบาสนี่นะครับ ลูก แม่ดีกว่านิดหน่อยนะครับ คือ1นาที15วินาที ส่วนทีมหอยหลอดนะครับ สถิติที่ดีที่สุดคือ1นาที35วินาทีครับ
ใครควบคุมหัวใจของตัวเองได้ดีกว่าให้สั่นน้อยกว่าจะเป็นผู้คว้าชัยในนัดนี้ครับ
หมดเวลาในการ set up รอ standby ครับ
Stand by 3 2
3 2 1
1
ความตื่นเต้นสำคัญมากนะครับถ้าเป็นการแข่งขันวิ่ง100 เมตรคู่นี้วิ่งเร็วจริงๆครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ทำชาบาชได้เร็วมากครับถ้าไม่มีความผิดพลาดด้านหุ่นยนต์ใดๆเกิดขึ้นเนี่ยชาบาชแน่นอนครับเพียงแต่ว่าใครจะเร็วกว่าซึ่งตอนนี้แดงเร็วกว่าครับลูกเจ้าแม่คลองประปาเร็วกว่าครับ
สมาธิของผู้บังคับหุ่นยนต์นี่สำคัญมากนะครับในเกมนี้
ต้องไม่ตื่นเต้นนะครับถ้าตื่นเต้นมากโอกาสผิดพลาดจะเกิดขึ้นครับ
ลูกกับแม่นำไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้
ใครสักคนขอ retry โอกาสแพ้สูงเลยครับ ถ้ามีใครสักคนขอ retry โอกาสเสียเปรียบมากเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากรูปเกมลูกเจ้าแม่คลองประปาเร็วมากครับ ชาบาสแรกจะมาจากทีมเขาหรือเปล่าครับ หอยหลอดเนี่ยช้าไปเลยนะครับ
จังหวะการเข้าเสียบเนี่ยเขาจะค่อนข้างช้าไปนิดนึงครับทีม
ช้าไปเลยครับอย่า retry นะครับ ไม่พลาดเลยครับลูกเจ้าแม่คลองประปาไม่พลาดเลยครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่5 ครั้งที่ผ่านมาทีมเขาครองความเป็นใหญ่เสมอครับ ปีที่แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปากำลังจะขึ้นทำชาบาสครับ1 นาทีเท่าไหร่ครับ
ไปแล้วครับ
1 นาทีเท่าไหร่ครับ1 นาที 22 วินาทีครับ
โอ้โห นี่เวลาดีที่สุดในวันนี้เลยนะฮะ
1 นาที 22 วินาที
ซึ่งตอนนี้นะครับ รอบแรกนะฮะเท่าที่ดูลูกเจ้าแม่คลองประปานะครับผมดีเอเลสเป็นฝ่ายชนะไปด้วยการทำชาบาชนะครับ
ค่ะ
ด้วยเวลา1นาที22วินาทีแต่คนจะต้องให้คณะกรรมการของเราได้ประกาศผลการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
ครับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างลูกเจ้าแม่คลองประปาเดเลสจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตฝ่ายแดง พบทีมหอยหลอดจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามฝ่ายน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับ ทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดเลสสามารถเอาชนะด้วยการทำชาบัสด้วยเวลา1 นาที 22 วินาทีครับ
สุดยอด
ขอบคุณมากค่ะ
ซึ่ง รอบที่สองนี้
หอยหลอดเนี่ยต้องเอาชนะให้ได้นะ เพราะว่าเราจะเอา2 ใน 3ลูกเจ้าแม่คลองประปาชนะไปแล้ว1รอบ หอยหลอดรอบนี้โหลุ้นจริงๆ
ถ้าหอยหลอดแพ้รอบนี้คือได้ที่2เลยนะครับผมและลูกเจ้าแม่คลองประปาจะเป็นแชมป์ประเทศไทยในสมัยที่6นะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในปีนี้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามนะครับเรียกว่าทั้งวิทยาลัยเนี่ยคงจะต้องส่งแรงใจมาที่หอยหลอดกันเลยนะ
ค่ะ ส่งจิตกันออกมาค่ะเพ่งกันเข้ามานะอ่ะแต่ว่าระหว่างนี้สองฝ่ายกำลังจะเปลี่ยนสีเสื้อกันละ
ซึ่ง ครับ ใช่แล้วนะครับก็จะต้องมีการเปลี่ยนฝั่งนะครับซึ่งในรอบที่2นี้นะครับทีมหอยหลอดจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามจะเป็นทีมสีแดงบ้างนะครับ
ค่ะขณะที่ลูกเจ้าแม่คลองประปา DLS นะคะจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยจะกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ
เดี๋ยวเราดูสัญญาณนิดนึงนะครับว่าทั้งสองทีมพร้อมแล้วหรือยังในการที่จะ set up เมื่อสักครู่นี้1นาที22วินาทีนะครับสำหรับทีมลูกเจ้าแม่คลองประปา
ค่ะ
DLS จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตซึ่ง
ค่ะ
เรียกว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดตั้งแต่ถ่ายทอดสดมานะครับในการแข่งขันนะฮะ
ถูกต้องนะไง ค่ะแต่ยังไง
แต่จริงๆแล้วเขาเคยทำได้1นาที15วินาที
ถูกต้องแต่
เมื่อวานนี้นะครับ
ต้องรอดูว่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่านอกเหนือจากการแข่งขันกับฝ่ายตรงข้ามนะคะแข่งขันกับใจตัวเองนะคะน้องๆให้นิ่งเข้าไว้
ถูกต้องตอนนี้นะฮะผมเชื่อว่าทั้งสองทีมเนี่ยนะครับใจจดใจจ่อนะครับกับการแข่งขันในรอบที่2ควรจะต้องให้กำลังใจกันแบบสุดๆเลยขอเสียงกองเชียร์นิดนึงนี่กองเชียร์ให้กับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงคราม
ขอเสียงหน่อย เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อยเอาละค่ะขอกองเชียร์ให้กับทางด้านของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยส่งแรงเชียร์มา
หอยหลอดจะทวงแชมป์คืนได้หรือเปล่า ส่วนลูกเจ้าแม่คลองประปาจะครองแชมป์สมัยที่6ได้หรือเปล่า
ลุ้นจริงๆนะว่าใครจะเป็นตัวแทนนะคะในการแข่งขันนะคะ ABU Asia Pacific Robot Contest 2014 จะไปที่อินเดียกันค่ะเมืองปูเน่
ใช่แล้วนะครับในวันอาทิตย์ที่ 24 นะครับสิงหาคมปี
ค่ะ
2557 นี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับในแต่ละปีเนี่ย ประเทศนะครับผมในเอเชียแปซิฟิกก็จะสลับหมุนเวียนกันไปนะครับ
ค่ะ
ในการเป็นเจ้าภาพแต่ละประเทศที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะกำหนดกฎกติกาในการแข่งขันนะครับผม เรียกว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาจะเป็นผู้กำหนดปีนี้นะครับก็คือ A Salute to Parenthood ที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นการถ่ายทอดสดก็คือหุ่นยนต์อุ่นไอรัก
ค่ะ อุ่นไอ ค่ะก็เป็นการเปรียบเทียบนะคะแม่กับลูกนะคะรวมถึงคุณพ่อด้วยความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะว่าเราสามารถสานสัมพันธ์กันนะคะเมื่อลูกโตขึ้นมาจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
ใช่ครับ ด้วยการพาไปเล่นชิงช้าพาไปยกกระดานกระดกเนี่ยนะฮะโอเคตอนนี้พร้อมแล้วนะครับทีมสีแดงหอยหลอดและทีมสีน้ำเงินลูกเจ้าแม่คลองประปาครับ
ค่ะ
Set.
ครับสำหรับเกมนี้นะครับหอยหลอดพลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับ สำหรับทั้งสองทีมนะครับ ถือว่าเป็นเพื่อนกันที่ดีนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างต่อเนื่องในการทำหุ่นยนต์นะครับมีบางครั้งมีการแลกเปลี่ยนเซ็นเซอร์แบ่งปันกันใช้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับและเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศชาติที่ดีมากในการมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเราต้องมีการแบ่งปันแล้วก็พยายามต่อยอด
นี่
ด้วยกันนะครับ
คือเป้าหมายสูงสุดของ ABU ครับคือเป้าหมายสูงสุดไม่ได้ที่อยู่ที่ชัยชนะนะครับแต่หมายถึงการพัฒนาเทคโนโลยีโน้ตฮาวต่างๆให้เด็กๆของเราได้แลกเปลี่ยนแล้วก็เกิดประสบการณ์เมื่อเรียนจบไปแล้วจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาประเทศของเรา
ถูกต้องครับ ครับถูกต้องที่สุดเลยครับอันนี้คือสิ่งที่เราทุกคนในชาตินะครับต้องช่วยกันนะครับ
เวลาในการ set up เหลือประมาณ10กว่าวินาทีนะครับเอาใจช่วยทั้งสองทีมนะครับ ให้ทำให้ได้ดีที่สุดเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดครับ
หมดเวลาในการ set up รอ standby
Stand by
3 2 1
3 2 1
การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับใช้เวลา3นาทีครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่เกิน2นาทีเราจะรู้ครับว่าใครจะเป็นผู้คว้าชัยในเกมนี้ครับถ้าหอยหลอดทำได้มีการแข่งขันนัดที่3ครับถ้าลูกเจ้าแม่คลองประปาทำได้ชนะเลยครับได้เป็นตัวแทนประเทศไทยครับและตอนนี้ลูกเจ้าแม่คลองประปาเร็ว กว่านะครับเสื้อสีน้ำเงินครับ
ลูกเจ้าแม่คลองประปายังไม่พบข้อผิดพลาดใดๆเลยนะครับ
สถิติประเทศไทยคือ1นาที15วินาทีทำโดยลูกเจ้าแม่คลองประปาครับ จะได้หรือเปล่าครับสถิติใหม่ครับ หอยหลอดมาแล้วนะครับ
ค่อนข้างสูสีนะครับ
เอาละครับตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วครับ หุ่นยนต์ทั้งคู่มาลูกเจ้าแม่คลองประปาเร็วกว่าครับเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับมาพร้อมกันแต่เร็วกว่าครับ
การออกแบบหุ่นยนต์นี่คล้ายๆกันนะครับทั้งสองทีมนะครับ
อย่า retry นะครับทีมไหน retry เสร็จเลยนะครับ เร็วกว่าอยู่3วิครับตอนนี้ครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปาเร็วกว่าและยังไม่ผิดพลาดครับ หอยหลอดตามมาสูสีกว่าเกมที่แล้วนะครับ ลูกเจ้าแม่คลองประปา3ครั้งแล้วครับอุ้มหุ่นยนต์ลูกครับคะแนนไม่ต้องดูครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องดูคะแนนครับคู่นี้น็อกเอาท์แน่นอนครับใครจะผิดพลาดหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูกเจ้าแม่คลองประปากำลังจะเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ แชมป์ประเทศไทยปีนี้ได้แก่ทีม ลูกเจ้าแม่คลองประปาครับ สมศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ครับ
สุดยอดครับ ด้วยเวลา1 นาที 22 นาทีเท่าเดิมเลย
แหมนะคะชัวร์เลยทีเดียว
ละครับยังไงก็แล้วแต่เราต้องฟังคำตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการของเรานะครับ ขอเรียนเชิญกรรมการครับ
ครับ ผลการแข่งขันหุ่นยนต์ชิงชนะเลิศประเทศไทยประจำปี 2557 นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศครั้งที่ 2เป็นการพบกันระหว่างหอยหลอดเทคนิคสมุทรสงครามฝ่ายแดง พบทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดเลสจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตฝ่ายน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับ ทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาเดเลส จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตฝ่ายน้ำเงินชนะด้วยการทำชาบาสด้วยเวลา1 นาที 22 วินาทีครับ
ขอแสดงความยินดีกับลูกเจ้าแม่คลองประปาดีเอ็น
เป็นของทีม เจ้าแม่คลองประปาเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ
รักษาตำแหน่งไว้ได้
เป็นสมัยที่แล้ว
ปี โอ้โหตัว